หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเราได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องของการโอนเงินที่กลุ่มผู้ค้าบุหรี่เถื่อนเขาโอนไปยังกลุ่มบุคคลที่อ้างว่าเป็นข้าราชการครับล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับที่สำคัญวันนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเป็นเส้นทางในการลักลอบนำเข้าบุหรี่จากต่างประเทศ เจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งนะครับให้ข้อมูลกับ ThaiPBS ครับบอกว่าเครือข่ายลักลอบนำเข้าบุหรี่หนีภาษีมี2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกพบเส้นทางฝั่งอันดามันลักลอบนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ครับมากับเรือบรรทุกขนาดใหญ่จอดลอยลำบริเวณด้านหลังเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลจากนั้นก็ขนถ่ายลงเรือประมงหรือว่าสปีดโบ๊ทไปขึ้นฝั่งที่อำเภอกันตังและอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง โดยบุหรี่ที่ถูกนำขึ้นฝั่งในอำเภอสิเกาจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายของนายตำรวจคนหนึ่งที่มีแหล่งทุนเป็นชาวมาเลเซียนะครับและอีกส่วนที่ขึ้นฝั่งในอำเภอกันตังจะเป็นกลุ่มเครือข่ายของผู้หญิงคนหนึ่งครับ จากนั้นทั้งสองกลุ่มก็จะลำเลียงบุหรี่ด้วยรถตู้แล้วก็รถกระบะทึบเข้าไปในจังหวัดสงขลาครับก่อนจะกระจายไปยังผู้ค้ารายย่อยในภาคใต้แล้วก็จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศรวมทั้งขายผ่านทางออนไลน์ด้วยครับ
ส่วนอีกเส้นทางเป็นฝั่งอ่าวไทยนะคะลักลอบนำบุหรี่จากกัมพูชาผ่านเข้ามาทางภาคตะวันออกบางส่วนขนมาทางเรือแล้วก็แจ้งว่าเป็นสินค้าเพื่อผ่านแดนไปยังประเทศที่3ตามกฎหมายศุลกากรแต่กลับลักลอบแอบนำขึ้นฝั่งในจังหวัดทางภาคใต้ซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าผู้ค้ากลุ่มนี้เป็นใครค่ะ
ขณะที่ประเด็นหลักฐานการโอนเงินจากเครือข่ายค้าบุหรี่หนีภาษีที่อ้างว่าโอนเงินให้กับข้าราชการเดือนละ 3,000 บาทเพื่อแลกกับการไม่ถูกจับกุมนั้นล่าสุดนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้ข้อมูลนะครับบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องเนื่องจากติดราชการอยู่ต่างจังหวัดแต่สั่งให้เจ้าหน้าที่รวบรวมข้อมูลครับแล้วก็จะกลับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ครับ